สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะทาง UCAM ก็จะมารีวิววิธีการใช้งานคร่าวๆนะคะสำหรับรุ่น U ห้าสิบ นะคะ อันนี้จะเป็นตัว body นะคะ จะมีขายึดนะคะแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะคะ แล้วก็เป็นช่องเมม อันนี้จะเป็นรูเสียบกล้องหลังนะคะ ตัวกล้องหน้านะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะ สามารถก้มเงยได้ แล้วก็อันนี้กล้องภายในก็จะมีอินฟราเรดนะคะ แล้วก็สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ปุ่ม M จะเป็นเมนูนะคะ ปุ่มนี้กลมๆนะคะ จะเป็นปุ่มบันทึกนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ถ้ากดค้างจะเป็นเปิดปิด แต่ถ้ากดหนึ่งครั้งก็จะเป็นพักหน้าจอนะคะ ส่วนด้านขวานะคะจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้กับการเปลี่ยนมุมมองของกล้องนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนมุมมองของกล้องได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มโอเคนะคะ เรามาดูเมนูกันดีกว่าค่ะ ว่าเมนูของกล้องรุ่นนี้นะคะ มีเมนูอะไรบ้าง นี่นะคะ เมนูแรกนะคะ จะเป็นการบันทึกวนทับอัตโนมัติค่ะ อ่า คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ จะบันทึก หนึ่ง นาที สอง นาที หรือ สาม นาทีนะคะ ถึงเวลาก็จะวนทับไปเรื่อยๆค่ะ กดปุ่มเมนูอีกหนึ่งครั้งเพื่อออกมา อันนี้จะเป็นการบันทึกเสียงนะคะ สามารถตั้งได้ว่าจะบันทึกหรือไม่บันทึกค่ะ อันนี้มันจะเป็นอินฟราเรดเนาะ อันนี้จะเป็นโหมดวิดีโอค่ะ นะคะ ว่าจะบันทึกแค่สองกล้องหรือสามกล้องนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นระดับนะคะ ก็คือจะเป็นตัว G sensor นะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนนะคะ กล้องจะล็อกไฟให้อัตโนมัติค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดจอดรถนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เวลาไม่อยู่รถนะคะ แล้วก็อยากให้กล้องบันทึกไว้นะคะ ก็สามารถใช้คู่กับสายต่อตรงได้นะคะ แล้วก็เปิดโหมดนี้เอาไว้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเสียงปุ่มกดค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเสียงบันทึกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการตั้งค่าวันที่นะคะ ลูกค้าก็สามารถตั้งได้เลยนะคะ กดขึ้นลงแล้วก็โอเคได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นภาษาค่ะ ภาษา แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องตั้งค่านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพัก พักหน้าจอนั่นเองค่ะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะกดเองนะคะ สามารถตั้งได้อัตโนมัติเลยนะคะ ปิด หนึ่ง นาทีหรือว่า สาม นาทีก็ได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการ format mem นะคะ เมื่อ memory card นะคะ เต็ม เมื่อมีการล็อกไฟล์อัตโนมัติจนเต็มแล้วนะคะ ก็สามารถ format mem ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นการรีเซ็ตการตั้งค่านะคะ สำหรับคนที่ลืมว่าตั้งค่าอะไรไปบ้าง อยากตั้งค่าใหม่เริ่มต้นเลย ก็กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ และตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันของกล้องนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นการเปิด Wi-Fi ค่ะ สามารถเปิดหรือปิดได้เพื่อลิงก์กับมือถือนะคะ เมนูการใช้งานของตัว U ห้าสิบ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเชื่อม Wi-Fi กันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ เมื่อเราต้องการดูผ่านแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ดูในมือถือค่ะ สำหรับรุ่น U ห้าสิบ Pro ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ทำการเปิด Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ Wi-Fi ค่ะ แล้วก็เชื่อมกล้องนะคะ รุ่น U ห้าสิบ Pro ก็จะขึ้นต้นด้วย UCAM ค่ะ กดเชื่อมต่อรหัสผ่านจะเป็น หนึ่งถึงแปด นะคะ กดเข้าร่วม รอให้มือถือทำการเชื่อมนะคะ เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่แอปพลิเคชันได้เลยค่ะ กด Connect นะคะ Connect Device เลยค่ะ อ่ากล้องก็จะทำการบันทึกอยู่นะคะ เราใส่ Memory Card เรียบร้อยแล้วนะคะ เมมใส่ตามรูปภาพเลยนะคะ เป็นรอยหยักตามนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่กำลังใช้งานอยู่เลยค่ะ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ อันนี้ ถ้าเราต้องการดูเมนูต่างๆนะคะ Setting จะอยู่ด้านนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะกด Setting ได้ลูกค้าจะต้องอย่าลืมกด Stop Record ก่อนนะคะ ก็คือการหยุดถ่ายค่ะ อ่ะ สีแดงๆหายไปแล้วนะคะ ถึงจะสามารถกดตัว Setting ได้ค่ะ Setting ต่างๆนะคะ ก็จะมีชื่อนะคะ มีรหัสผ่าน อันนี้ถ้าเปลี่ยนแล้วลูกค้าต้องจำดีๆนะคะ แล้วก็ Record Time ค่ะ สามารถบันทึกแบบวนทับกี่นาทีก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการตั้งค่า G Sensor นะคะ แล้วก็ Format Mem ได้ค่ะ ส่วนเวลานะคะ ถ้าใครเวลาไม่ตรงสามารถกดเข้าไปที่ Sync ดี วี อาร์ Time ตรงนี้ได้เลยนะคะ Sync ก็จะ Success ค่ะ เวลาก็จะเป็นปัจจุบันปกตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าเลยค่ะ ก็คือดูตรงนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปตั้งค่าเลยค่ะ จะเป็นเวลาแล้วก็วันที่อัตโนมัตินะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ดาวน์โหลด กด stop ก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาทั้งหมดนะคะที่เราบันทึกไว้นะคะ อ่า ก็สามารถตั้งค่าได้เลย จะเลือกไหนก็ได้นะคะ สมมุติกดเลือกปุ๊บ แล้วเราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เท่านี้ก็จะสามารถบันทึกได้แล้วนะคะ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกเข้าไปในมือถือของเรา ไฟล์ที่สี่นะคะ โอเค อ่า มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ว่า บันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปดูได้เลย เนี่ยค่ะ มันก็จะอยู่ใน local album ค่ะ ปกติมันจะอยู่ใน ดี วี อาร์ อัลบั้มเนาะ ตอนนี้จะเข้ามาอยู่ใน local เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานคร่าวๆนะคะสำหรับรุ่น U ห้าสิบ ค่ะ ใครที่กำลังมองหารุ่น สาม กล้องนะคะ บันทึกภายในนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้าย อันนี้ได้จบครบทุกมุมมองเลยค่ะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวสำหรับกล้องรุ่น U ห้าสิบ ค่ะ